อยู่กับผมนะครับสกายเกมมิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันนะครับ ที่ผมบอก อันนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรละ นี่ครับ คุณเลื่อนมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ นี่มันจะมีนี่ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมอันนั้นก่อน นี่ครับ สามอันนี้เลยนะครับ สามอันนี้เลย เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ อันแรก เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูเลยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ มันจะให้เราตามหาป้ายเตือนนะครับ อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ อันนั้นไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ให้เราจะไปค้นหาแบบพวก เดี๋ยวผมปรับให้ดูเลยนะครับ ข้างบนนะครับมันจะมีตัวนะครับ ให้เราเจอนะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้ไปเลยนะครับ มันก็จะได้หนึ่งอันนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดตรงนี้นะครับ ไปเลย แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็นมีแบบอย่างนี้นะครับ ผมไปเลยนะครับ นี่ครับไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็นพวกมีป้ายด้วยนะครับ ไปเลย แล้วก็เราไปดูของที่ได้กันเลยครับ เดี๋ยวผมตัด และนี่ครับก็คือของที่ได้นะครับ เป็นโล่ที่ผมใช้อยู่เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็อีกแมปที่ผมบอกเลยนะครับ ก็นี่เลย ชื่อผมก็อย่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้รหัสนี้นะครับ อืม ให้อันนั้นมานะครับ นี่คือพวกเพื่อนพลผมเลย นะครับ แมปต่อไป แมปอันนี้เลยนะครับ แมปอันนี้เลยนะครับ มันจะให้ใส่โค้ดอะ คุณไปดูโค้ดจากคลิปอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูบางคนก็รู้แล้วนะครับ ว่ามันใส่ยังไง บางคนก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งผมรู้แล้วแต่ผมจำไม่ได้นะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยครับ ให้คุณมาตรงนี้เลย ตรงนี้ครับ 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 แล้วให้คุณกดตรงนี้ ถ้าคุณใช้โทรศัพท์เนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วจากนั้นให้คุณ กดตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันจะมีโค้ดขึ้นมาซึ่งผมไม่ผมจำไม่ได้นะครับ ผมไป ตัดว่าได้ของอะไรมาลองสอนไปด้วย นี่นะครับ นี่เลยครับ มันจะได้ อันนี้เลยนะครับ นี่แว่นนะครับ แว่นนะครับ เป็นแว่นแล้วก็เป็น อันนี้นะครับ เป็นอันไหนนะ อันนี้ไม่ใช่ แล้วก็ได้เป็นอันนี้นะครับ ผมใส่โค้ดไม่หมดนะครับ แล้วก็ได้เป็นพวกกระเป๋าอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมใช้กระเป๋า อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนนะครับ นะครับ ก็ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บาย